สวัสดีครับทุกคนอยู่กับ oBuBuo Channel กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนทุกคนทำ quest ที่สำนัก Nine Mortal Way หรือสำนักแห่งการ scammer นะครับอ่ะซึ่ง quest ในแผนที่ของเมือง Nine Mortal Way เนี่ยโดยหลักๆแล้วเนี่ยมันจะมี quest อันนี้นะครับทุกคนอ่ะทุกคนตอนนี้ถ้าเกิดว่าคนที่ดูเนี่ยยังอยู่ในช่วงเวลาอีเวนต์นะสามารถกดเข้าในหน้าอีเวนต์ได้นะทุกคนแล้วก็กดไปที่นี่นะ Nine Mortal Way Base นะครับแล้วก็กดไปที่ Ghost Light Market อันนี้นะครับอืมแล้วทุกคนก็จะเห็นหน้านี้เนาะว่าในอ่า map สำนัก Nine Mortal Way เนี่ยมันจะมี quest ให้เราทำเนาะซึ่ง quest ที่เราทำเนี่ยอันนี้ขอพาไปดูทีละจุดเนาะถ้าเกิดว่าอันเนี้ยเป็นจุด สิบ จุด scammer ในเมืองนี้นะครับอ่าเราก็จะได้ของรางวัลเป็นแบบนี้นะครับซึ่งจะได้ทั้งหยกเขียวปลอมนะครับแล้วก็จะได้ฉายานะครับอ่านอกจากนั้นยังไม่พอนะทุกคนมันยังมีของรางวัลที่จะได้จากตรงนี้อีกนะก็คือจะได้กล่อง Inner Way เยอะเลยนะครับแล้วก็ได้หยกเขียวปลอมเสร็จแล้วข้างด้านหลังๆเนี่ยก็ยังจะมีได้พินทองอีกสองอันนะอันนี้อันแรกนะอันนี้จะเป็นอันที่สองนะแล้วก็อันสุดท้ายนะครับจะเป็นอันนี้เลยอ่าเป็น accessory นะที่ไว้ข้างหลังนะก็คือเป็นเสาวาร์ปฮาๆเท่ๆเฉยๆนะซึ่ง quest แต่ละ quest นี่จะทำยังไงมาเดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนทุกคนไล่ไปทีละอันเลย ก่อนอื่นนะครับก่อนที่เราจะไปดูวิธีการทำ quest แต่ละอันกันฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามเพจแล้วก็ช่อง YouTube เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับตอนนี้ผู้ติดตามผมใกล้จะหกร้อยคนแล้วยังไงก็ฝากเพื่อนๆทุกคนติดตามด้วยนะผมจะทำไกด์ทำคลิปอย่างเงี้ยออกมาเรื่อยๆเวลามี patch อัปเดตใหม่ๆนะเอามาให้เพื่อนๆดูกันโอเคไหมครับขอบคุณนะครับ นอกจากนี้นะครับตอนท้ายคลิปผมก็จะแจก Code ที่ทีมงานเขาแจกมาเพื่อรับของรางวัลนะครับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ทราบว่ามี Code อะไรบ้างหรือว่าบางคนอาจจะตกหล่น Code ไปอ่ะเพื่อนๆก็รอดูที่ท้ายคลิปได้เลยนะครับว่ามี Code อะไรบ้างนะครับ มาเรามาเริ่มดูกัน ซึ่งเพื่อนๆคนไหนถ้าเกิดเปิดมาเจอคลิปเนี้ยตอนที่อีเวนต์มันจบไปแล้วอ่ะเพื่อนๆไม่ต้องตกใจนะผมมั่นใจว่ามันยังสามารถทำได้ต่อวิธีการเข้าไปหน้าอีเวนต์เมื่อกี้โดยที่หลังจากจบกิจไปแล้วเพื่อนๆกดตัว M เปิดแผนที่ขึ้นมาครับเพื่อนๆซูมมาที่ตรงนี้นะครับบริเวณเมืองของสำนัก Nine Mortal Way เนาะเพื่อนๆจะเห็นทางขวานี่เห็นรูปหนูนี่ไหมทองๆเนี่ยกดเข้าไปได้เลยครับมันก็จะไปอยู่ที่หน้าเดียวกัน ซึ่งในเกมเนี่ยตอนเนี้ยมันมีอยู่สองที่นะครับที่มันจะเป็นแบบเนี้ยคือมันมีที่สำนักเวลเวลเชดอันเนี้ยผมเคยทำคลิปลงไปในช่องผมแล้วนี่เวลาที่เราซูมมาตรงนี้นะเพื่อนๆจะเห็นรูปพัดตรงนี้อ่ะอันนี้ก็อย่าลืมทำกันนะเพื่อนๆตอนเนี้ยผมอ่ะใกล้จะได้ของรางวัลขั้นสุดท้ายแล้วที่เป็น accessory พัดอันนี้นะอ่ะอันนี้ใครยังไม่รู้วิธีทำไปดูคลิปในช่องผมนะวันนี้เรากลับไปที่อ่าไอ้นี่ของเรากันเนื้อหาของเราไป คือวิธีการทำนะเพื่อนๆอันนี้เดี๋ยวผมพาไปทำทีละอันเลยอ่ะเพื่อนๆกดไปตรงนี้ก่อนสิบจุด scammer ในสำนัก Nine Mortal Way ผมจะเริ่มจากจุด scammer จุดแรกที่มันใกล้เสาวาร์ปในสำนัก Nine Mortal Way ก่อนเป็นอันดับแรกนะครับซึ่งก็คือเชลนะครับอ่ะเป็นการทำนายดวงนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆอ่ะเสาวาร์ปตรงนี้นะครับกลางเมืองนะครับ อันนี้อ่ะเพื่อนๆหันมาทางนี้นี่นะครับบูธการทำนายดวงเนี่ยเขาจะอยู่ตรงนี้ เพื่อนๆก็คุยเลยครับ อ่าแล้วเพื่อนๆก็เลือกได้เลยว่าเพื่อนๆจะทำนายดวงอะไรอ่ะเพื่อนๆก็เขย่าเขย่าเขย่า เขย่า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  อ่ะแล้วเพื่อนๆก็เล่นไปนะ หลังจากที่เพื่อนๆทำนายดวงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราจะไปจุดสแกมเมอร์จุดถัดไปนะครับเพื่อนๆซึ่งก็คืออันนี้นะครับคนกับหีบสมบัตินะครับอ่ะเพื่อนๆหันมาทางนี้นะปุ๊บวิ่งตรงไปตรงนี้ เพื่อนๆจะเจอคนกับหีบสมบัติเนี่ยครับเขาอยู่ตรงนี้เนาะเพื่อนๆต้องใช้ skill อันนี้นะครับ skill ขโมยเนี่ยหามุมหน่อยแล้วก็ขโมยของจากหีบสมบัติเขานะครับซึ่ง ผมจะไม่ spoil นะครับว่าผลสุดท้ายผลลัพธ์เนี่ยมันจะเป็นยังไงในแต่ละจุดสแกมเมอร์นะเพื่อนๆลองไปเล่นดูนะครับปั่นๆฮาๆดีนะครับเพื่อนๆอ่ะแล้วก็ในจุดถัดไปนะครับจุดถัดไปอ่าจุดที่สามนะครับจะเป็นอันนี้นะครับจะเป็นการปาลูกดอกลงแจกันนะครับซึ่งก็เพื่อนๆก็สามารถหาดูได้จากอันนี้เลยนะครับนี่จุดตรงนี้เลย เพื่อนๆวิ่งไปตามตรงนี้เลยนะ อ่ะเมื่อเพื่อนๆมาถึงแล้วนะเพื่อนๆก็เล่นกับคนนี้เขาได้เลยนะครับ เมื่อเราเล่นเสร็จแล้วเราก็จะไปจุดถัดไปกันนะครับเพื่อนๆ จุดถัดไปนะครับจะเป็นจุดที่เราจะต้องตกปลานะครับซึ่งจุดตกปลาเนี่ยเราก็จะมองหา เอ็น พี ซี รูปคนตกปลาในแผนที่นะครับเพื่อนๆจุดตกปลาก็จะอยู่ตรงบริเวณตรงนี้นะครับเพื่อนๆนี่อ่าตรงบริเวณริมน้ำตรงนี้ไหนเรา mark ลงไปสิเอา mark ไม่ได้อ่าเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆวิ่งไปนะนี่นะจุดตรงนี้นะ อ่ะเราวิ่งไปตามอ่า ดูลำธารน้ำในนี่นะครับ ใน minimap นะ อ่ะนี่ลงมาเราก็จะเจอแล้ว นี่ เอ็น พี ซี ที่เขายืนตกปลาอยู่ตรงนี้ อันนี้นะครับเพื่อนๆก็สามารถแข่งตกปลากับเขาได้เลยนะก็เราก็จะได้จุดสแกมเมอร์เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับในจุดอันนี้นะครับจุดตกปลาต่อไปนะครับผมจะพาเพื่อนๆไปจุดตรงนี้นะครับสแกมเมอร์เบรกวินนะครับอ่ะ ขอ warp กลับไปตรงนี้ก่อนสแกมเมอร์เบรกวินนะครับจะอยู่ตรงบริเวณแถวๆนี้นะครับเพื่อนๆอ่ะเพื่อนๆ warp มาถึงใช่ไหมก็เอ่อมาแถวนี้ นี่ อ่า พอมาถึงตรงนี้ปุ๊บตรงเนี้ยครับมันจะมีเอ่อเหมือนกับดาบปักอยู่ในหินนะเพื่อนๆเพื่อนๆก็ พยายามคุยกับ เอ็น พี ซี แล้วก็ทำไปเรื่อยๆนะมันจะให้เรากินยาเนาะเพื่อเราจะได้มีแรงในการดึงดาบขึ้นมานะครับเพื่อนๆเพื่อนๆก็คุยกับตรงนี้ไปนะเสร็จแล้วมันก็จะผ่านจุดสแกมเมอร์จุดนี้เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับจุดสแกมเมอร์จุดถัดไปนะครับอ่าเราต้องไปหา เอ็น พี ซี ที่ใส่หมวกมาจองสามตัวนะครับอยู่ตรงนี้นะครับอ่ะเพื่อนๆเปิดแผนที่มาเนาะเรา warp จากเสา warp นะเพื่อนๆอยู่มันอยู่บริเวณตรงนี้นะของแผนที่อ่าดูวิธีการวิ่งนะครับ วิ่งมาทางนี้นะครับเพื่อนๆ
Come on, before Master Shen.
อ่ะ เมื่อเรามาถึงตรงนี้นะ เพื่อนๆจะเห็นนู่นไหม นี่ เอ็น พี ซี สามตัวอยู่ตรงนี้ละ อ่ะ ไป เราเข้าไปคุยกับเขาครับ อ่ะ พอเราคุยเสร็จนะเพื่อนๆ เราไปตามทางเขาเลย อ่ะ ข้างในมันก็จะมืดใช่ไหม เราต้องใช้ skill พ่นไฟนะ จุดไฟให้เขาหน่อย อ่ะ เดี๋ยวเขาบอกให้วินเซนต์ก่อนนะ เราเรากดตัว V ก่อน อ่ะ นี่แสดงว่าเราไกลพ่นไฟไกลไปหน่อย อ่ะ ใกล้ๆแล้วพ่นไฟเพื่อนๆ อ่ะ พอเราพ่นไฟปุ๊บข้างในก็จะสว่างเนาะ แล้วเราก็จะเจอกล่องสมบัติเราก็เก็บได้เลยครับ มันก็จะปั่นๆเลยเพื่อนๆดูดิ เราโดนผึ้งต่อยนะ เปิดกล่องสมบัติแล้วเจอผึ้งต่อย อ่ะ เรียบร้อยครับสำหรับจุดสแกมเมอร์ในจุดอันนี้นะครับ ต่อไปนะครับ ผมจะพาเพื่อนๆไปในจุดถัดไปนะครับสำหรับจุดสแกมเมอร์ในจุดถัดไปนะครับ คือจุดที่เขาจะให้เราเดานะครับว่าไอตัวสแกมเมอร์เนี่ยมันเอาของใส่ไว้ในถ้วยใบไหนนะครับอ่ะสำหรับ location ของสแกมเมอร์ตัวนี้นะครับ จะอยู่ตรงบริเวณตรงนี้นะครับ ก่อนทางวิ่งไปตัวหมากรุกเนาะอ่ะเพื่อนๆจะเห็น เอ็น พี ซี ตั้งโต๊ะอยู่ตรงนี้ แล้วจะมี quest เขียวเด้งขึ้นมาให้เราทำเราก็สามารถทำได้เลยครับ อ่ะจากนั้นนะครับเราจะไปจุดสแกมเมอร์จุดถัดไปนะ ซึ่งก็คืออ่าตัวหมากรุกตัวนี้นะครับ เพื่อนๆ track ไปได้เลย เมื่อเราเจอ เอ็น พี ซี นะ เราก็สามารถคุยกับเขาเพื่อเล่นหมากรุกกับเขาได้เลย แต่ว่าเพื่อนๆเนี่ยเล่นไปเพื่อนๆอย่าลืมมารับของตรงนี้นะ ได้กล่อง Inner Way อีกตั้งสองชิ้นนะครับ อ่ะไปผมเล่นให้ดู อ่ะเริ่มกันเลย อ่ะเขาก็จะโกงเรานะเพื่อนๆ ซึ่งเออเราเดินยังไงเราก็จะแพ้เขาอ่ะ อ่ะเห็นไหมครับ ซึ่งหมากเขาอะมันจะเยอะมากเลยนะสำหรับวิธีการที่เราจะชนะเขานะเพื่อนๆ เพื่อนๆโดดขึ้นมาบนหลังคาตรงนี้นะ จากนั้นใช้ skill ขโมยนะครับ ขโมยหมากเขาเขามานะ อันนี้อันนี้ขโมยนี่ อ่า ให้เขาไม่มีหมากเล่นนะ อ่ะ จากนั้นนะเพื่อนๆ มาคุยกับเขาใหม่ มา มาเจอกันใหม่ดิ เอาแบบไม่โกงอ่ะ กด start ครับ อ่า เราก็กินไปเรื่อยๆเลยเพื่อนๆ กินไปเรื่อยๆจนกว่าจะถึงนู่นนะครับ อ่ะ คราวนี้เราก็ชนะแล้วนะครับ อ่ะ พอเราชนะเสร็จเราก็จะได้จุดสแกมเมอร์จุดนี้เรียบร้อยนะครับ เพื่อนๆอย่าลืมนะ ชนะเสร็จเพื่อนๆอย่าลืมมารับอันนี้ด้วยนะ กล่อง Inner Way นะ รับทั้งหมดเลยครับ อ่ะ เรียบร้อย โอเคครับ คราวนี้ก็เท่ากับว่าตอนนี้เรามีจุดสแกมเมอร์จำนวนทั้งหมด แปด จุดแล้วนะครับเพื่อนๆ สำหรับ scammer อันถัดไปนะครับ ซึ่งเขาบอกว่าเนี่ยจะมีผู้หญิงเนี่ยส่งแชท private มาให้เรานะครับอ่ะเราก็กดตรงนี้ได้เลยนะเพื่อนๆ เสร็จแล้วเราก็แชทคุยกับเขานะ เพื่อสร้างสัมพันธ์นะครับผมอ่ะเขาก็จะบอกว่าเขาตามหาความรักในโลกออนไลน์นะครับอ่ะเราก็คุยกับเขาเพื่อสร้างสัมพันธ์เนาะ สำหรับใครที่คุยไม่เป็นนะครับ หรือไม่รู้ว่าจะพิมพ์อะไรเนี่ย ผมมีไกด์คำพูดอยู่ให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถก๊อปตามนะครับ แล้วก็กดส่งให้ เอ็น พี ซี ไปตาม pattern นี้ได้เลยเนาะ ผมจะใส่ pattern คำพูดไว้ที่คอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ ซึ่งผมส่งตามนี้นะ ส่งจนครบเสร็จแล้ว เอ็น พี ซี ก็จะมาเป็นเพื่อนของเรานะครับ เราถึงจะทำ quest ต่อไปได้นะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ส่งแล้วยังไม่ผ่านนะครับ ให้กดไปเลือกตัวละครใหม่นะครับ หรือว่ารีเซ็ตแชทใหม่นะครับ หลังจากที่เราคุยกับ เอ็น พี ซี ตัวนี้จนสามารถสร้างเพื่อนกับเขาได้แล้วนะครับ เราเดินมาจุดบริเวณตรงนี้นะครับ เพื่อนๆเราก็จะมี quest เขียวเด้งขึ้นมานะครับ ให้เราเข้าไปคุยนะครับ อ่ะ เราก็ไปทำ quest ตามปกติได้เลยครับ สรุปอันนี้ก็คือ scammer นะครับ หลอกเรานะครับ ว่ามันเป็นผู้หญิงนะครับ เฮ้ อ่ะเสร็จแล้วนะครับ เมื่อเราทำ quest scammer จุดที่ เก้า เสร็จสิ้นนะครับ มันก็จะพาเราไปสู่ quest scammer จุดอันที่ สิบ นะครับ อ่ะ นี่นะครับเพื่อนๆ ก็ไปตามนี้ได้เลยนะครับ อ่ะ เมื่อเราทำ quest เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะได้จุด scammer ครบทั้ง สิบ จุดนะครับ เพื่อนๆ นี่นะครับ อ่ะ เมื่อเราครบ สิบ จุดนะครับ เพื่อนๆ อย่าลืมรับของเรามาตรงนี้นะ ตรงกล่องสมบัติตรงนี้นะครับ เพื่อนๆ อ่า เราก็จะได้ฉายานะ แล้วก็พวก อ่า หยกปลอมมานะครับ อืม อ่า เราไปดูกันครับว่าเมื่อเราครบ สิบ จุดแล้วเราจะต้องทำยังไงต่อนะครับ อันนี้เราครบ สิบ จุดแล้วนะ เราก็จะได้ อี เอ็กซ์ พี ในการอัพเลเวลตรงนี้นะ จากนั้นนะครับ ตรงนี้เราจะปลดล็อกนะครับ ก็คือ quest ประจำสัปดาห์นะครับเพื่อนๆ อันนี้ผมจะสอนเพื่อนๆทำทีละอันนะครับ อันนี้เขาบอกว่าให้เราใช้ skill ขโมยนะครับ ขโมยอะไรก็ได้ในสำนัก Nine Mortal Way อันนี้นะครับ ซึ่งเมื่อกี้เราไปขโมยตัวหมากรุกแล้วใช่ไหมครับ แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมาวันอื่นหรือมาทำในสัปดาห์อื่นน่ะ เพื่อนๆก็สามารถใช้ skill ขโมยอะไรก็ได้จาก เอ็น พี ซี ที่อยู่ในสำนัก Nine Mortal Way อันนี้นะครับ อ่ะ ขโมยเสร็จแล้วก็กดรับครับ ส่วนอันนี้นะครับเขาบอกว่าให้เรากิน อ่า กินยาเข้าไปครับ แล้วว่ามันจะมี side effect ของยานะครับ เพื่อนๆ อ่ะ ยาเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถไปรับได้ตรงนี้นะ อ่ะ ไปแท็กดูครับ อ่ะ เราก็มาซื้อยาอันนี้นะครับ ที่ เอ็น พี ซี ตัวนี้นะครับ เพื่อนๆ อ่ะ เมื่อจากนั้นเพื่อนๆซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ลองมาหาในช่องเก็บของของตัวละครนะครับ คืออันนี้นะครับ อ่ะ จากนั้นเพื่อนๆกดใช้ได้เลยครับ นี่ครับเพื่อนๆ อ่า พอเรากินยาไปใช่ไหมครับ เราจะเกิด side effect ก็คือตดอยู่ตลอดเวลาครับเพื่อนๆ เมื่อเราเกิดอาการตดปุ๊บ อ่า quest เราก็จะเสร็จครับ ก็คือเราโดน scammer หลอกขายยานั่นเองนะครับเพื่อนๆ อ่ะ นี่ quest เราก็จะเสร็จอันที่สองนะครับ ต่อไปนะครับเขาบอกว่าให้เราไปหาหนูที่มันเป็นขอทานนะครับ มันก็จะมีอยู่เต็มไปหมดเลยครับ บริเวณในสำนัก Nine Mortal Way เพื่อนๆหาหนูที่มันมียืนอยู่บนถุงเนาะ นี่เดี๋ยวผมพาไปดูนะ นี่นี่นี่อย่างนั้นเจอแล้วนะครับ ตัวนี้ตัวหนึ่งอ่ะ เพื่อนๆมาคุยเลยเนาะ แล้วก็ให้เหรียญเขาไปได้เลยครับ เมื่อเราให้เหรียญไปปุ๊บ เราก็จะเสร็จ quest แล้วนะครับ ต่อไปนะครับเขาให้เราเก็บเกี่ยวสามครั้งในฐานของ Nine Mortal Way นะครับ เราก็ไปหาเห็ดพิษที่อยู่บริเวณลำธารนะครับ ซึ่งมันจะเกิดขึ้นมาเยอะมากเลยครับ ไป เราไปหากัน อ่ะอยู่ด้านล่างนะ ไปหาง่ายๆ อ่ะเพื่อนๆโดดลงมา เห็นไหมครับ เราเจอเห็ดแล้ว อ่ะเราเก็บเลยครับ จากนั้นนะครับ เมื่อเราเก็บเห็ดหรือเก็บอะไรก็ได้นะครับสามครั้งเนี่ยเราก็จะเสร็จสิ้น quest นะครับเพื่อนๆสำหรับ quest ถัดไปนะครับเขาบอกว่าให้เราไปเหมือนกับว่าไปทำนายดวงนะครับ ซึ่งเรากดมาปุ๊บเราก็จะ warp มาหา เอ็น พี ซี ตัวนี้นะครับ อ่ะนี่ครับ Diviner นะครับ อ่ะเรากดเลยเราคุยกับเขาเลย อ่ะแล้วเราก็อธิษฐานเลยนะครับเขย่าเขย่าเขย่าไปเขย่าไปจนครบหกรอบนะครับเพื่อนๆ อ่ะอันนี้ก็คือเราทำนายดวงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่ะเราก็จะได้มาใบเหมือนใบ ซี เอ็ม ซี อ่ะมาให้เราอ่านดวง โอเค เรียบร้อย อ่ะเมื่อเราทำนายดวงเสร็จปุ๊บเราก็จะเสร็จ quest ครับเพื่อนๆ ต่อไปนะครับ quest สุดท้ายนะครับเขาบอกว่าให้เราไปตะโกนสโลแกนของสำนัก Nine Mortal Way ที่การฝึกฝนของสำนัก Well of Heaven นะครับ ก็คือเราไปป่วนนั่นแหละครับอ่ะเพื่อนๆกด go ไปได้เลยนะ แล้วเราก็ไปตามกดไปเลยครับ ไปโหมดออนไลน์ได้เลย เมื่อเราว้ามาถึงบริเวณจุดนี้นะ เพื่อนๆยืนรอแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวขบวนวิ่งอ่ะเขาก็จะวิ่งผ่านเราเองครับเพื่อนๆ แล้วเราก็ค่อยกดจอยเข้าขบวนไปครับ อ่านี่ขบวนวิ่งมาแล้วนะครับเพื่อนๆ เราก็กดจอยเข้าขบวนไปเลยครับ จากนั้นนะครับ การตะโกนสโลแกนนะครับ เพื่อนๆกดมาตรงนี้ อ่า นี่ กดตรงนี้นะ นี่นะครับ My Motorway นะครับ เพื่อนๆเลื่อนหา My Motorway นะ อ่ะ แล้วเพื่อนๆรอดูเวลานะ เวลาตรงนี้นะ มันใกล้จะหมดเพื่อนๆกดตรงนี้นะ กดรัวๆเลยนะ อ่ะ เห็นไหมครับเพื่อนๆ พอเราตะโกนสโลแกนของ Nine Mortal Way เสร็จปุ๊บ เราก็เสร็จ quest เรียบร้อยครับเพื่อนๆ อ่ะ เห็นไหมครับเพื่อนๆ เราเสร็จ quest เรียบร้อยแล้วนะครับ เพียงเท่านี้นะครับ ก็เป็นวิธีการทำ quest ประจำสัปดาห์ของสำนัก Nine Mortal Way ง่ายๆนะครับเพื่อนๆ ซึ่งอันเนี้ยเขาบอกว่าเขาจะ refresh ในหนึ่งวันก็คือเดี๋ยววันจันทร์มาเราก็สามารถทำได้ใหม่ อ่ะ จากนั้นนะครับเมื่อเราทำไปเรื่อยๆในทุกสัปดาห์นะครับ เราก็มารับของรางวัลตรงนี้นะเพื่อนๆ ของรางวัลเนี่ยคือ ไล่ไปตามนี้ได้เลยนะให้เยอะมากเนาะพอจนเวลสุดท้ายเนี่ยให้อันนี้ด้วยนะครับ accessory มาประดับด้านหลังนะอ่ะเพื่อนๆเราก็กดเคลมเลยทีเดียว ซึ่งไอของรางวัลเนี่ยไอหยกปลอมเนี่ยรวมทั้งหมดแล้วเนี่ยผมบวกบวกรวมแล้วเนี่ยน่าจะได้ประมาณหกแสนกว่าหยกเลยนะเพื่อนๆหกแสนกว่าเท่ากับประมาณหกร้อยหยกเขียว อันนี้ยังไม่รวมกับระหว่างเวลาที่เราไปทำพวก quest หรือกิจต่างๆนะใน Nine Mortal Way Base นะครับเพื่อนๆมันก็จะยิ่งได้มากกว่านี้ ซึ่งหากเพื่อนๆต้องการหยกเขียวไปเปิดกาชาเนี่ยเพื่อนๆอย่าลืมมาทำ quest อันนี้นะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สงสัยว่าเราจะเอาหยกเขียวปลอมไปแลกหยกเขียวจริงที่ไหนนะครับเพื่อนๆกดไปตรงนี้เลยนะครับตัวนี้นะครับ อ่า เอ็น พี ซี Oshi นะครับผมอ่ากด track ไปเลยครับ นี่นะครับจุดวาร์ปที่เราวาร์ปลงมาปุ๊บเลี้ยวซ้ายนะครับ เอ็น พี ซี อยู่นี่เลยอ่าเพื่อนๆดูนะว่าเมื่อกี้ที่เราทำทั้งหมดเนี่ยเราได้หยกเขียวปลอมมาทั้งหมดเกือบ เก้าแสนหยกนะ ซึ่งผมได้แลกไปแล้วบ้างนะครับในคลิปอื่นๆที่ผมสอนเพื่อนๆนะไปหาพินทองใน map Nine Mortal Way เนาะอ่ะแล้วคอยดูนะครับว่าตอนเนี้ยเกือบ เก้าแสนหยกเนี่ยผมแลกออกมาได้เป็น แปดร้อยเก้าสิบเอ็ด หยกแท้เลยนะครับเพื่อนๆ ผมมองว่า Nine Mortal Way Base เนี่ยมันให้หยกเขียวแท้เราเกือบพันหยกเลยนะเพื่อนๆ ซึ่งสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการเอาหยกเขียวไปเปิดกาชา หรือเอาไปซื้อ Inner Way เนี่ยอย่าลืมมาทำ quest ด้านล่าง Nine Mortal Way Base กันนะเพื่อนๆ เพียงเท่านี้นะครับก็จะเป็นวิธีการหาจุดสแกมเมอร์ทั้ง สิบ จุด แล้วก็วิธีการทำ quest ประจำสัปดาห์ของสำนัก Nine Mortal Way นะครับเพื่อนๆ อ่ะคราวนี้เราไปดูกันครับว่าโค้ดที่ทีมงานเขาแจกเนี่ยที่มันสามารถเติมรับของรางวัลได้มีโค้ดอะไรบ้าง เพื่อนๆคนไหนตกหล่นไปหรือยังไม่ทราบเนี่ยมาดูกันเลยนะครับ สำหรับโค้ดและของรางวัลนะครับผมจะใส่ไว้ใต้ description หรือว่าในคอมเมนต์นะครับ สำหรับวิธีการเติมโค้ดนะครับเพื่อนๆกดมาตรงที่เมนูนะครับแล้วก็มาที่ setting ครับ จากนั้นเลื่อนมาด้านหลังสุดนะครับมาในหมวดของ Other นะครับผมพอมาในหมวดของ Other เสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆก็กดตรงนี้เลยนะครับ Exchange Code นะครับสำหรับในวันนี้โค้ดที่เราแจกให้กับเพื่อนๆนะเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้เติมก็ไปเติมกันนะครับยังไงก็สำหรับคลิปนี้ถ้ามันเป็นประโยชน์สำหรับใครนะครับก็ฝากเพื่อนๆเนี่ยกดไลค์กดติดตามเพจแล้วก็ช่อง YouTube ของผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับตอนนี้ผู้ติดตามผมใกล้ครบเจ็ดร้อยคนแล้วยังไงก็ฝากเพื่อนๆติดตามผมด้วยนะแล้วผมสัญญาว่าผมจะเอาเทคนิคแล้วก็วิธีการเล่นหรือวิธีการทำ quest ต่างๆเนี่ยเวลามันอัปเดตเข้ามาใหม่อ่ะทำคลิปมาสอนเพื่อนๆต่อนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามกันได้เลยนะขอบคุณครับ โอ้ อะไรวะเนี่ย แม่งสแกมเมอร์ของแท้สำนักนี้